เอฮัลโหลสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Tom the postgirl ครับผม ไปเจอมาใน Steam เว้ย เป็นเกมที่ให้เราเล่นเป็นทอมนะนะ ซึ่งทอมเป็นสาวน้อยที่เป็นนักส่งไปรษณีย์ครับผมในเมือง ก็ไปเห็นมาน่าจะแปลกดี ตัวเกมเป็น demo ใน Steam นะครับ ถ้าเกิดว่าเห็นแล้วอยากลองเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ มา นี่เราเหรอ <laughs> นี่คือเราโดนเอามาทิ้งเหรอ อืม Post Office โอเค Chapter 1 ออกเป็น chapter อย่างเงี้ยเลย Walk here press WSD shift to sprint มีการวิ่งด้วยว่ะวิ่งน่ารักจัง Your first delivery press space โอเค เราต้องไปส่งของ Wanna take a peek inside แอบไปแบบมองบ้านคนอื่นได้เหรอตอนนี้คือเรามีรถเข็นแล้วรถเข็นแบบส่งของ โอ้ space bar นี่คือเราแอบมองคนอื่นใช่ไหมเนี่ย อุ้ย Peek as much as you want to decide คือแอบมองเขามากเท่าไหร่ก็ได้ until you want to make a decision มันเป็นเกมแบบ choice matter ปะเมื่อกี้ไม่ทันอะ What will you choose เวรกรรม Tap to switch Peeking ก็คือแอบไปมองเพื่อดูว่าเหมือน อ๋อ โอเค เหมือนไปดูว่าแบบมัน safe ไหมที่จะไปส่งใช่ปะ Peek Enter เหรอ โอเค อันนี้ก็คือว่ากดส่งของได้เลย หรือว่าจะแอบเข้าไปแบบมองดูก่อนว่าข้างในบ้านเนี่ยมีคนอยู่เปล่า ขอแอบมองแป๊บ Peek inside อ๋อ ไม่ใช่ มันคือแอบมองของที่อยู่ข้างในกล่อง อันนี้คือไม่ดีปะเนี่ย <laughs> แต่เรามองก็ได้วะ แอบไปมองของคนอื่นเข้า อาหารแมว แล้วเดี๋ยวแล้วถืออย่างนี้เลยเหรอ What อันนี้คือเอาอาหารแมวมา ปั้นเป็น <laughs> snowman แล้วคือไม่ส่งของให้เขาด้วยนะ ใช่ไหม มันแอบอ๋อนี่ไง เอากดดูไงวะ โอเคก็ต้องกดค้างต้องกดค้าง เขาดูอะไรอยู่อ่ะ ขอโทษครับป้า เอาป้าให้มองด้วยคือไหนแมวป้าล่ะ ไม่ดีป่ะเหมือนเมื่อกี้มันเป็นรูปวาดอะมันเป็นแมวแบบรูปวาดอะ แมวไม่ป้าไม่ได้มีแมวจริงๆอะ ไม่รู้อะไปเลยแล้วกัน <laughs> อะไรวะ เอาไง ผมยังงงควบคุมอยู่อะ ไอเดินยังไงวะอ๋อโอเคโอเคคือไม่ต้องใช้เมาส์อะไรมั้ง โอเค เราเอาของมาส่งอีกที่หนึ่งอันนี้เป็นฟาร์มอันนี้แอบดูได้ต้องกดค้างนะ Do not knock or ring อย่าเคาะหรือว่าอย่ากดกริ่ง Click are very sensitive Chicks are very sensitive อ๋อคือไอ้พวก ไก่ลูกไก่เนี่ยค่อนข้างจะแบบว่าตื่นกลัวง่าย ฮะ <laughs> ลุง ลุงนอนอยู่นั้นเดี๋ยว <laughs> อีไก่ตรงนั้นกำลังเล่น อูโน่กันอยู่ โอเค คือแล้วเราเอาอะไรมาส่งอ่ะ อันนี้เราทำอะไรกับ หมาได้ไหมได้ด้วย อ้าว วัว นี่มันไม่ใช่วัวนะ เฮ้ย <laughs> อีบาดำนี่คือ <laughs> เราจะไม่พูดถึงแล้วกันนะ แต่คือผมว่า นี่ไม่น่าใช่วัวนะ <laughs> หรือว่าเราคิดผิดมาตลอด ช่างแปลกไอ้ตอนนั้นเป็นเหมือนทำไมเขาวาดเหมือนเป็นไอ้นั่นเลย ไอ้เหมือนเขาวาดผิดป่ะทำไมมันเหมือนลูกโป่งเลยวะ โอเคอ๋อมันพลิกนี่ได้ด้วยอะไรเนี่ย What the fuck <laughs> โอเค นี่เดือนเป็นแบบ คาวบอยอะ อ่ะเลือกเอ้าไม่เลือกเวนวางก่อน แท็บ มันเลือกไงอะ เขาบอกว่าให้เลือกว่าจะพีคไหมอ่ะอ๋อนี่ไงนี่ไงกดแท็บโอเคผมงงไอ้ระบบไอ้อะไรวะควบคุมมากเลย peek inside ขอดูหน่อยแล้วกัน ฮะ ทำไมต้องซื้อ ที่ดับเพลิงวะ อ๋อแล้วก็คือให้ไปตรงไอ้วงแดง ใช่ไหม อู้ Oh no โอ้ไก่กิ้ง ไก่ตัวบวมเลย ปิดสแตมป์ขอบคุณ ที่ใช้บริการ ลุงอ่ะลุงเป็นไรไหม เอ้า <laughs> ลุงหายไปไปแล้วขอโทษครับ นี่กูเล่นอะไรวะเนี่ย นี่คือทำแย่มากเลยเนี่ย <laughs> นี่เราแบบโคตรแย่เลย โอ้ อันนี้เหมือนเป็นแบบ collectible วะไก่เป็น collectible โอ้ข้างหลังมันเหมือน choice matter ป่าวะ ข้างหลังแบบไฟไหม้มาแต่ไกลเลย Keep away ระวังหมาด้วย ขอเช็คก่อนเลยแล้วกันเอ้ยเดี๋ยวค่อยไปเช็ค ขอดูก่อน โอเค อันนี้คือแบบ เป็นอ่างอาบน้ำแบบ สไตล์แปลกว่ะ ทำไมอ่างอาบน้ำเหมือนเป็นที่แบบที่นั่งโถส้วมเลย เฮ้ยเดี๋ยวโถส้วมมีสองอันว่ะ What อันนี้เป็นคู่รักหรืออะไร หนังสือพิมพ์ด้วย Beware of the stalker โปรดระวังพวกถ้ำๆมองๆที่ฉันเนี่ยแหละค่ะ ทำไมมีไก่กำลังเล่นโยคะตรงนั้น โอ้ <laughs> แล้วเตะด้วย โอเค ค่อนข้างจะน่ากลัว โอ้นี่ห้องหนึ่งโอ้เดียว เขาเป็น แบบฝาแฝดแบบตัวติดกันน่ะ นั่นน่ะ ใช่ปะมันถึงได้ต้องมีแบบเก้าอี้แบบเหมือนอยู่ติดกันเลยอะห้องน้ำถึงได้เป็นอย่างนั้นอะ What โอ้นี่ไงนี่ไงมองขึ้นแล้วนั่นไงนั่นไงโอเคเห็นละ เออ แล้วได้แค่นี้เหรอ แอบดูได้อีกปะ ไม่ได้แล้ว มีไก่ตรงนี้ โอเค ขอเราควรจะดูไหมวะ <laughs> ผมว่าเราอาจจะต้องดูวะน่ากลัวอยู่เนี่ยที่แบบว่าตัวติดกันเนี่ย peek inside แล้วกัน เลื่อยไอ้ยา ไอ้ยา คือ หรือว่าสั่งเลื่อยมาเพื่อที่จะหั่นตัวออกจากกัน <laughs> โคตร dark เลยนะ โคตร dark เลยนะ แล้วทำไงอะ ออกไปต้องเอาตัดต้นไม้ ไม่หรอกไม่น่าใช่ เกิดอะไรขึ้น นึกว่าจะแบบ <laughs> ตอนแรกนึกว่าต้นไม้มันจะตกลงไปข้างล่างแบบตกลงไปตรงไอ้บ้าน แอบดูได้ โอ้ no โอ้ไม่นะ ชื่ออะไรอ่ะอะโบ <laughs> โบ ทำไมมึงทำอย่างนี้อ่ะอีน้อง <laughs> อีน้อง มึงติดคุกนะเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย เอาได้เลยมาวะ ได้เหมือนแบบ ที่กระโดดโลกไอ้ที่กระโดดเหรอ นี่มึงไปฆ่าหมาเขาอ่ะ <laughs> What the hell นี่คือโบสถ์วะ นี่คือแบบมึงชิบหายมากเลยอะ <laughs> ไม่น่ามาส่งของเลย นี่คืออะไรวิทยุเหรอไม่ใช่ปะเรากดไม่ได้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรโอ้กระรอก แม่ง stalker ชัด <laughs> เออ หลวงพี่ <laughs> กำลังแต่งตัวแบบไปปาร์ตี้เลยเนี่ย โอเค โอเค โอ้ what DJ มันจะมีปาร์ตี้กันในโบสถ์เหรอ อันนี้มัน <laughs> แม่งจะบาปไหมเนี่ย ลงไปได้ด้วย what เฮ้ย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 ไม่ดีไม่ดี ไก่ ขอบคุณ โอเค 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 ไม่ใช่เกมน่ากลัวใช่ไหมขอร้อง นี่อะไรวะ ฮะ โอ้ <laughs> มึงหาย อีหนู เวอร์ อะไรวะเนี่ย กูเล่นเกมอะไร โอ้โหไฮแบบไฮเลย นี่อะไรวะ ไม่มีอะไรเลย ไม่ให้ดูเลยวะเนี่ย ว้าวหลอนเลย <laughs> โอเค สงสัยเราต้องไปส่งของก่อนวะ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด เดี๋ยวเราจะดูไหมดูให้หมดเลยแล้วกัน <laughs> อ๋อลูกดิสโก้บอกโอเคโอเคไม่เคยแปลกเท่าไหร่ไม่เคยแปลกเท่าไหร่ เขาจะมีปาร์ตี้กันนะ แต่ให้วางไว้ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวมันไปที่อื่นได้วะ ไม่ปะ อ๋อไม่เขาให้วางได้แค่ที่เดียวโอ้เดินช้าเลย <laughs> เมื่อไหร่มันจะหายไปเนี่ย ฮึบ โอ้ยกระลอกล่วง กระลอกอย่า ตกใจ ผมนึกว่ามันจะตกใส่กระรอกแล้ว โอเค ก็น่ารักอยู่อันนี้ อันนี้ก็คือแบบว่ากระรอกกระรอกเล่นเต้นดิสโก้ ใช่ไหม ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม อ้าว อันนี้หลับแทน <laughs> ปาร์ตี้ไม่มีคนมา ดีเจรู้อันดีใจดีเจก็หลับ นี่คืออะไร โอเค ก็คือกระรอกแม่งได้ดิสโก้คนเดียว ไม่มีอะไรละโอเค อันนี้ไม่เท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่ อันนี้ยังดีกว่า e 2อันแรกอะ <laughs> โอเค ขอให้โชคดี chapter 5 The Letter อันนี้เหมือนเป็น อ๋อกุญแจเหรอ What อุ้ย Oh no Oh no not good not good นี่มันมีคนแอบถ่ายเรา ชิบเป่งแล้ว อันนี้stalker ของจริง Oh no โอ้ยมีคนแอบอยู่ในนั้นด้วย นี่คือบ้านเราเหรอ ไอ้ยา มันมีคนอยู่ในนั้นนะ เฮ้ยน่ากลัวอยู่ดีก็น่ากลัวเฉย ทอม หมายถึงว่ามึงมีคนขับรถมา เอ้ยไม่ใช่ขับรถมา <laughs> ขับเรือ โอเค ได้กุญแจแล้ว มันให้ feel แบบว่าเหมือนแบบ เกมแบบกวนตีนแบบ dark dark หน่อยปะ ก็ค่อนข้าง dark นะ แต่แรกก็คือเพิ่งเห็นตัวคือแบบอีตัวอีหนูเรานี่คือแบบ <laughs> ฟั่วคือไม่รู้ว่าตัวเราตัวเล็กหรือว่าแบบอีฟั่วแม่งใหญ่วะฟั่วแม่งใส่เท่าประตูเลยนะ <laughs> โอเค เปิดก่อน อ่ะ อุ๊ยอุ๊ยดูได้ อ่าฮะ อันนี้คือกล่องที่ไม่มีอะไรเป็นเหมือนเป็นทางลง เป็น basement อ่ะ เอาไงดี คือมันมีของ deliver ใช่ไหม มันมีคน deliver ให้แบบเราเอาของมาส่งที่นี่ แต่คือไอ้คนอยู่ข้างในแม่ง stalker เราชัวร์ๆเว้ย <laughs> ขอดูก่อนเลย อุ้ย ไม่เป็นช็อตงี้ To Tom ฮะ ถึงเราเหรอ No <laughs> what the hell ไอ้ยา กำลังได้ที่เลยด้วย You were supposed to do เธอต้องเป็นคนเอาของไปส่ง What you instead did สิ่งที่เธอทำจริง ๆ แล้วคือ โอเค Got spot creeping at the nurse นี่คือเราโดนเห็นว่าแบบเราแอบมองนางพยาบาล Upgraded your stalker staff คืออะไรวะ ขโมยกุญแจ Transfigure horse แบบว่าแบบไปทำม้าเขา <laughs> ให้กลายเป็นวัว What the hell? Thank you for playing the demo โอเค ก็ไม่ได้แบบยาวมาก ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบจริง ๆ มันจะมียาวสักแค่ไหนเชียวนะ มันไม่ค่อยพูดไงเดียมันไม่ถึงกับแบบ gameplay แบบจ๋าๆขนาดนั้นนะ มันให้ feel เหมือนเกมแบบแนว point and click ซะมากกว่านะฮะเออ แต่ก็เออแปลกดี <laughs> ก็ใครเห็นก็อยากลองก็ไปลองกันได้ใน Steam อะ demo Tom the Postgirl ครับผม โอเค นี่แหละ ง่ายดี โอเค เจอกันบ๊ายบุย